เด็กเหลืองสปานเด็กกำลังมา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  ฉากที่ 4การลับสอยลาบักลัก อ๋อเออตัวนั้นถูกแล้วนะ
The gold standard setting. You have
จะตามหาเด็กทารกฉันต้องตามหาเด็กทารกก่อน
Hello and congratulations.
สวัสดีครับ
Your application has been successful,
ทำไมของคุณผ่านแล้วโอเค
and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
นี่
Report to reception for orientation.
แบบเรียบ เลย
Your journey with us starts today.
มา เด็กทารก อ่ะ โอเคเข้าสู่ระเบิด
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
เพิ่มเติม โอ้ละอรุณสวัสดิ์นะครับผม
Let's get started.
อันนี้คืออะไร เนี่ย
Log on to the computer to print your contract.
แมวข้ามในคริสต์มาสด้วยโอ้โหไม่อยากเชื่อ
We encourage you to read each section carefully
นี่เราให้ อันนี้ราคาคือ
before signing.
จำได้ไหมฉันเคยเล่นมาจับตาจับตาอะไรกันเจ๋จับตาจับตา แล้วก็จะกดอีเมลแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นวันแรก มาอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยว กระดาษเยอะๆเอาไปแผ่นทำไมเนี่ยโอ้ได้ใส่ได้จริงๆอ่ะแผ่นเยอะทำไมเนี่ยอ่ะ เยอะเกินไปแล้วใส่ละเอาปากกาด้วยโอเคเอาปากกาก็ได้บ้าง นี่คือของเด็กเหนือจำได้ว่าที่วันที่ข้างๆค่ะเป็นเบื่อสีม่วงว่ะ
Welcome to the family, employee 225.
225โอเค 225 นี่
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
มา ส่งของดูแล เฮ้ยนี่กันดีดี โอเคเด็กทารก เด็กทารก อยู่บายมา มามา อีออมสิน อีออมสิน มึงคิดถึงกูไหมเออยังไงเล่าจำได้ไงเนี่ย ฉันมีแกลูกเขาไปออมสินนั่น เด็กติเก็บลูกทำไมเก็บลูกเหรอใช่แล้วเก็บลูกของเราทำไม
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
เออเด็กมา ดิ มึงอย่ามาเถียงอะไรดูไปเด็กดอด อ ดอดอมันนี่คืออะไรเนี่ยดอดอยังไง
You can start with some light entertainment.
เตี๋ยแม่งเลิกกัน เออ
Toys have been provided.
พอแล้วสักลูกดีโอเคมาเล่นกันปิ้วอ้าวเปียวไปแล้วอ้าวเปียวไปประตูดูแล้ว ตัวทำไมมันอู้สูง สัก สูงก็จะสวนเด็กหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วสวนเด็ก สวนเด็กก็ดีไม่ใช่สวนหรือไม่ใช่สวนเด็กไม่ใช่สวนเด็ก สวน เด็กก็ดีกินไป
Entertainment has its place, but his growth is essential.
เอาคุยกูดีอยากกระโดดอีก
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change.
โอเค ก็ มีอะไรแล้วเนี่ยใช่ แล้ว ตัวนี้ได้เกินไปได้อะไรเนี่ย ไอ้เดี๋ยววางไปก่อนอ่ะ นี่ไม่ใช่วางที่กูเขานั่งโอเคกูได้บ้าง อะไรเนี่ยน้ำมันของคริสต์มาสดีกว่าอ๋อเอาไปลองใช้หรือเปล่าเนี่ยอ่ะใช่ดิอันนี้คือ นี่ ตัวด่วนหรือเปล่าหรือว่าจำไม่ได้อ่ะ ลืมชื่อไว้อ่ะอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่เอาทิ้งไว้ แล้วก็จะเอาคืออะไร คือแขนหรือเปล่าเนี่ยแขนน่าจะใช่นะอ่ะเอาแขนดิแขนเบลอเลย ฟัก แล้วก็จะเอาถ่านหิน มันเป็นเหมือนคริสต์มาสไซเบต้า อายุเยอะแล้ว นี่ไม่น่าใส่แล้ว ดีเอาเล็กฐานเล็กมาอ่ะฐานเล็ก ฐานเล็กทำไมเป็นเล็กเกินวะเล็กใหญ่เล็กใหญ่ใหญ่เล็ก เราตุงรัวตังได้ดวงตา ไม่รู้ว่าดวงตามันจะเป็นยังไงอ่ะดวงตาก็สีเขียวเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้กุ๊กกู้หิวแล้วเนี่ย พูดจะซัดก่อนได้ไหมโอเคก็ได้บ้าง มาสไลเดอร์ อาจารย์พาโอบดิ
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
นี่คือ นี่มาก่อน ป๊อปปี้กินซาลาเปาหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วดี เรียบเรียบ พี่ได้พี่เด เวลาพี่ได้พี่ได้พี่ได้เวลา โอ้ ไม่ทำไมไม่เสียงเบื่อจีแวนวะใช่แล้วทำไมเบื่อเสียงจีแวนวะ ต้องปุ่มให้ตามด้วยนะ ไม่ใช่กดแต่เรื่องแบบนี้ใช่ไหมใช่แล้วลองนี่ได้ โอ้ยสมองหมาสมองหมาไม่เตี๋ยมึงเลยโอเคเลยได้ อะไรเลยเพราะว่าทารก
He's not quite ready yet.
เขายังไม่
Take him upstairs and tuck him into bed.
ค่อยพร้อม ไม่พร้อม เพราะว่ามันไม่พร้อมอ่ะเพราะว่า พอง มันบางดี โอเคนอนเข้าไปนี่ยอนี่เอายอนี่กินยอนี่เอายอนี่เอายอนี่ดีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเอาดอนี่ก็เอาดอเลยเอาดอเลยก็ดอนี่กระทืบมาเลย
An adequate first shift, employee 225.
เอาดอนี่แล้วก็ตีไว้เลยดิ
You've earned
มา ฟับ ได้หยิบสติกเกอร์อันแรกวันแรกง่ายๆมากลับไปแล้วกัน
Your continued work helps us grow.
สวัสดีครับมิมี ดีนะลูกเบอร์อรุณสวัสดิ์
Good morning, employee 225.
พนักงาน 225
You'll find him in the naughty corner following a little
ใช่แล้ว 225ประจำ
incident last night.
สู่คะแนนนี้ แล้วกัน
Let's ease him into the day with some quiet story time.
กูก็ ต่อเลยดูกันเลย ได้ใส่แล้วจริงๆลองให้ทำไม มึงไม่โกรธเลยเว้ยไม่โกรธได้บ้าดิกูจะโกรธในสมองเว้ยไป ไม่นั่งอ่ะนั่งนี่นั่งนี่กูนั่งนี่เอากินเด่น อ่ะนั่งเรียกได้ไหมอ่ะนั่งอ่ะได้สิอ๋ออะไรไป
Still Testing boundaries.
พูดยังไม่จบเลยอะไรเนี่ย
Interesting.
อ๋ออยากได้เดี๋ยวเราโอเคกันไป โอเคสุดก็ได้บ้าง โอ้ยโอ้โอ้โอ้ปัดโอ้เอ้ย ยังไงนะวะโอ้ยเอาเลยจำได้แล้วเว้ยไปตัวเอง มาได้ยินปัดอ่ะ สิแน่ฮ่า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 กดแทง โอ้เรียบร้อยมาเป็นไง เป็นไง
This behavior is promising.
ของเยอะมาอ่ะ ทิ้งไว้ไหนกันเลย
Begin an evaluation immediately.
มาไปท้าลูกแกโอ้ไปเครื่องปัดไฟปัดไฟฟ้าปั๊มมืออ่ะเปิดมือเนี่ยมันมือนึงนี่ตักมือหรือไงเนี่ย อ่ะไปเอานอนเจ๊ ไปได้ อ่ะอ่ะ ถูกไหมถึงแล้วค่ะเอาก็จะเป็นผู้ชายแล้วมันเป็นผู้หญิงด้วย โอ้ยเปียโอ้ยเปีย เรียบร้อยเยี่ยมโอเคเยี่ยมเรียบร้อยนี่คือ
He's ready?
ครับพร้อมแล้วเห รอเออใช่เราพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเอาหัวโคกไป
Quickly, take him to reception for processing.
ของเล่นเยอะเล่นดูกันตั้งนานอ่ะสงสัยขวบปักควักอ่ะไปนอนอ่ะเบ้ก็เดินสั่งบันทึกเดี๋ยวสมบัติ อ่ะเดี๋ยว ไป ได้ของรางวัลโอเค โอเค มาจะเจเตเกอร์ อะไรอ่ะมึงก็ไปนอนก็ไอ้ปะไปตาไปจบ อ่ะน้องติ๊กอ้าวก็เจอย้อนกลับอ่ะไปเลยอ่ะไปนะไปอ่ะย้อนไปเอาย้อนไปนอนเอาย้อนเอาย้อนดีกว่าย้อนดีเดดิ
Another child sent out into the world, a truly remarkable.
ฮู้ ไปเก็บดีกว่า ต้องเก็บของเล่นโอ้สามารถเก็บได้ทุกอย่าง นี่มันของเล่นสามารถเก็บได้ทุกอย่างดี มาเลยมาเลยหม้อใครดูกูนี่เพิ่ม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  เพิ่ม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  จะเล่นกันเล่นไปเลย ไม่รู้ว่าปล่อยอีกดีสุดท้ายตาม มาเอ็ดแล้วก็ต่อไปเก็บไปยอเดินไม่ต้องยอเดินเด็กๆอ่ะ มา
Report to the care hatch. It's time.
โอเคถึงเวลาแล้วโอเค มา เล่นเพจเสียงโอเคใช้เป็นเสียงโอ้ยเขีย มาเล่นกันวู้ฮู้ มา นี่ไงมันชื่อว่ามันคือคำสั่งของซาตานนะครับผม เป็นของเด็กหยอดนั่นนี่ นี่มันจะกำลังมาด้วย เอาลูกไข่มาหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้ รู้แล้วมันคือไข่หรือเปล่ามันใช่ไข่หรือเปล่าเนี่ยไข่ นี่เนี่ยเป็นเหมือนใครดู นี่สมมติจะกดแตกแม่งแล้วกัน โอเค ไม่ต้องแตกก็ได้เปิดก็ได้ นี่
What a sight to behold.
ช่างหนา
Lucky, lucky you.
มองจริงๆ
Try to contain your excitement.
ใช่เหรอเจ๊
Ensure the new arrival is safely tucked into bed before you clock out.
อ่ะนอนไปกูนอนได้ดีแล้วอ่ะเอานอนเตียงเออนอนได้ดีอย่างงี้นี่งาน
Another sticker has been earned.
หัวแตกหัวขี้
Perhaps even deserved.
วิโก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 วางปัดโอเคได้รอบที่สองปะโอเคกลับบ้านไปโอ้โหรับสายโทรศัพท์ใครโทรเนี่ยฮัลโหลบีบเบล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 เฮ้ย
Hi, it's Edward Stern.
สวัสดีครับ
Would you be able to send another sitter?
ไม่ใช่น้องคนที่เลี้ยงก่อน
The one you sent didn't last very long.
เอาจุลี
Thank you, bye.
เอาเลือกอะไรก็ได้นะ เลือกอะไรก็ได้ ไม่ผิดหรอก เลือกอะไรก็ได้หมายถึงพี่เลี้ยงเอารับดิเอามารับดิเอาคนผิดอ่ะไปกันไปรอกลับบ้าน เย้
Your continued work helps us grow. We'll see you again tomorrow.
โอเคพรุ่งนี้ด้วยนะเจ๊